แนะนำแอปพลิเคชัน Splitwise ช่วยหารค่าใช้จ่ายเวลาออกทริปหรือแม้กระทั่งใครที่อาศัยอยู่กับเพื่อนหรือแฟน
แอป เว
ที่ต้องมีค่าใช้จ่ายร่วมกันขอบอกว่าแอปนี้ช่วยได้เยอะวิธีการใช้ก็ง่ายมากเลยนะคะ
ค่ะ
เพียงแค่เราเนี่ยกลุ่มขึ้นมานะคะ
Create
อย่างเช่นเราจะไปเที่ยวหัวหินเราก็กลุ่มแล้วก็ตั้งชื่อว่าหัวหินทริปจากนั้นก็เลือก
Create นะคะ
type ของกลุ่มนะคะว่าเป็นทริปเนาะส่วนใครที่บ้านแชร์บ้านกับเพื่อนก็สามารถเลือก
อยู่
home หรือว่าเลือก couple ถ้าเกิดอาศัยอยู่กับแฟนเนาะเพื่อที่ว่าเราจะใช้จ่ายร่วมกันก็จะสามารถ
เรา ได้
list ค่าใช้จ่ายภายในบ้านลงไปได้เลยนะคะ จากนั้นก็เลือกว่าเราจะไปทริปตั้งแต่วันไหนถึงวันไหนนะคะ เสร็จแล้วก็กด done ได้เลยค่ะ เมื่อ create group เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็สามารถ add member เข้ามาได้เลยตามแต่ใจต้องการนะคะ ใครที่จะไปจอยทริปเราบ้างเราก็สามารถเชิญเพื่อนมาได้เลยโดยใช้อีเมลนะคะ
แอด
หรือจะส่งลิงก์เขาเพื่อที่เขาจะได้กลุ่มได้เลยนะคะ add ทุกคนเข้ามาหมดแล้วนะคะ
ไปให้นี้ จอย เมื่อ
เราก็สามารถสร้าง activity ขึ้นมาได้เลย ไม่ว่าจะเป็นค่าโรงแรม ค่ารถอาหาร
ค่า
และแอปพลิเคชันเขาก็จะ split ให้เลยนะคะ ว่าใครต้องจ่ายเท่าไหร่ทุกคนที่อยู่ในกลุ่มนะคะ
และ
สามารถสร้าง
สร้าง
activity ของตัวเองขึ้นมาได้เลยใครจ่ายอะไรไปซึ่งจะบอกว่าแอปพลิเคชันนี้ฟรีนะคะ
ว่า นะคะ
ถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถมาใช้ได้เลยนะคะ
ดาวน์โหลด
เหมาะมากๆสำหรับคนที่ชอบไปทริปกับเพื่อนๆ
ออก
หวังว่าคลิปวิดีโอนี้คงจะมีประโยชน์แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ
bye.